สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุภูสุคนนะครับเด้อนะครับวันนี้ก็อยู่กับ บ่าวตั้มมือก็ครับพี่น้องนะครับวันนี้ก็อยู่คอกควายของพี่เขียว นะครับบ้านดอนขี้เหล็กนะครับตำบลนาคำ อำเภอบ้านดุงนะครับจังหวัดอุดรธานี นะครับวันนี้พี่เขียวมามีอยู่สองสามตัวนะครับ มาเปิดราคาได้มื้อนี้ เดี๋ยวจะไปสอบถามนะครับว่าเย่มันจะเปิดราคาได้ปานใด ไปเราชมกันเลยครับ พี่เขียวสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้ก็อยู่นะครับคอกควายงามของพี่เขียว นะครับผม ครับวันนี้ก็มีเปิดจากตัวใหญ่มื้อนี้
สี่ตัว
สี่ตัวสามสี่ตัวเนาะ
สามสี่ตัว
เอาตัวแรกกันก่อนนะครับผม ตัวแรกได้ตั้งชื่อว่าครับพี่เขียว
จ้าแม่ดอกแก้วจ้า
แม่ดอกแก้วเนาะครับผมแม่ดอกแก้วนะครับผม
จ้า
แม่ดอกแก้วนี่ได้ลูกมาจากตัวละเอียด
ฮะ
ลูกเพิ่นได้ตัวละ
ลูก สองตัว สามในท้อง
สามในท้องเนาะ นะครับเป็น ตัวสามในท้องนี่ประกันความสูงเท่าไหร่ครับพี่เขียว
ร้อยสามเจ็ดจ้า
ร้อยสามสิบเจ็ดนะครับประกันได้บ่เนี่ยร้อยสามสิบเจ็ดเนี่ย
จ้าประกันร้อยสามเจ็ด
อืม ตอนนี้ท้องพ่ออะไรครับพี่
พอคุ้มฝูงจ้า
พ่อบ้านเท่าไหร่เนาะพ่อบ้านนะครับท้องพ่อบ้านเป็นท้องสาม นะครับแม่พันร้อยสามสิบเจ็ดนะครับตัวที่สามในท้อง ท้องจะเดือนแล้วพี่เขียว
ท้องได้สามเดือนจ้า
สามเดือนประกันมาไหนพี่
ฮะ
ประกันได้ปะ
ประกันจ้า
ประกันเนาะ
ตรวจท้องแล้วเรียบร้อย
ท้องเรียบร้อยโอ้โอเคเลยนะครับอ่ะมาเบิ่งความงามกัน ครับเบิ่งถ่ายเบิ่งยังกันนะครับนี่ โอ้จิ้มสวยเลยนะครับนี่หาง ยาวนะครับเลยคอ นะครับแข้งขา ตำหนิมีบ่พี่เขียว
บ่มีจ้ะ
บ่มีเนาะ มันรอบๆกันก่อน
รับประกันตำนี้
ครับผมประกันตำหนิ นะครับผมนี่ โอ้นี่ครับเขาเปิดสวยเลยนะครับ พี่เขียวกดหัวลงหน่อยลงหน่อยนะครับ เออโอ้หูหูหัวครับนี่
ลองดู
หูเชื่องนะครับตาเตี้ยมี นะครับนี่แก้มจำมีครับพี่น้อง นะครับเออบักพร้าวยังไงเลยนี่ครับ เล็บแข้งเล็บขาดีนะเนาะ สวยๆเลยเฮ้ยผู้สาวน้ำบาอาบตัวนี้นะครับ นะครับ ถ่ายสวยๆเลยนะครับขนเกี้ยวดีนะครับขน เกี้ยวมากนะครับถ่ายสวย นะครับนม ชีเต้านะครับเห็นอยู่นะครับนมชีเต้าครบนะครับนี่ นมสวยนะครับ หนังสีชมพูนะครับ น้ำบาอาบเลยนะครับเอาแบบ นะครับลูกทุ่งลูกทุ่งกันไปเลยนะครับผม น้องดอกยังไง
ดอกแก้วจ้า
ดอกแก้วนะครับสูงร้อยสามสิบเจ็ด นะครับประกันทองสามเดือนนะครับผมทองพอคุ้มฟุ้งนะครับพอบานๆพี่น้องนะครับประกันทองให้นะครับประกันตำนี้ให้ นะครับแข้งขาดีเล็บแข้งเล็บขาสวยนะครับ นี่ท่ายืนท่ายังสวยเลยนี่ นะครับ พี่เขียว อ่าแม่ดอกแก้วนี่เปิดไปแล้วนะพี่
เปิดไว้แสนสองจ้ะ
หนึ่งแสนสองหมื่นเนาะนะครับผมต่อรองได้ไหมเนี่ย
ต่อรองได้จ้ะ
ต่อจนได้กันเนาะ
จ้ะ
ต่อจนได้กันนะพี่น้องนะครับทองแล้วนะครับนี่โอ้งามๆนะครับแค่รอแค่หลังนี่เพิ่นสวยเลย นะครับนี่ตัวเพิ่นดี
อย่าอย่าลูกอย่า
โอ้หนาดีครับนี่พี่น้องนี่ นะครับ สวยๆเลยนะครับแม่ดอกแก้ว นะครับเปิดตัวแรกไปหนึ่งแสนสองหมื่นนะครับ ต่อรองได้นะครับผมนะครับ โอ้งามงามนะครับเคียงดี นะครับนี่ต้นตัวดีครบอ่ะเปิดตัวแรกไปนะครับพี่เขียวน้องขอเบอร์โทรนะ
ศูนย์เก้าแปดจ้ะ
ครับผม
สามเก้าสาม
ทำไม
สี่ห้าสามแปด
อีกรอบนึงพี่
ศูนย์เก้าแปด
ครับผม
สามเก้าสามสี่ห้าสามแปด
สี่ห้าสามแปดเนาะ
จ้ะ
ของพี่เขียวนะครับผมโอเคพี่ตัวแรกจบแล้วครับตัวสองเลยพี่พี่เขียวเป็นนะครับตัวที่สองเลยเนาะ
จ้ะ
ครับตัวตัวที่สองเลยตั้งซื้อป่ะครับพี่
อันนี้ น้องกำไรจ้ะแม่กำไร
เนาะ แม่กำไรแม่กำไรนี่เพิ่นสูงตัวไหนพี่
สูงร้อย ร้อยสี่สิบประกันสามเก้าจ้ะ
ร้อยสามเก้าเนาะประกันร้อยสามสิบเก้านะครับผม ได้ลูกแม่ตัวแล้วครับพี่
ตัวที่สองในท้อง
สองในท้องนะครับผม ลูกสองในท้องนะครับแม่กำไรนะครับประกันความสูงอยู่ร้อยสามสิบเก้า
อยู่ดีๆลูกอยู่
นะครับผม ลูกตัวที่สอง ท้องเจ็ดเดือนแล้วพี่พี่เขียว
ท้องเจ็ดเดือนจ้ะ
ท้องเจ็ดเดือนโอ้นะครับ จะคลอดแล้วตัวนี้ <laughs> จะได้กินน่องแล้ว
เจ็ดเดือน
นะครับนี่โอ้นมสีต่อนะครับ หางยาวเลยนะครับเลยคอมายาวเลยนะครับเนาะ ถ่ายเปิดสวยอยู่นี่นะครับร้อยสามสิบเก้า นะครับนี่เนื้อหนังเพิ่นดี ตำนงตำนี้มีป่ะครับพี่
บ่มีจ้ะ
บ่มีเนาะ แข้งขาดีนะครับแม่กำไรเพิ่น นะครับทองทองพอได้เหี้ยทองพอได้เนาะ
ท้องพ่อคุ้มฝูงจ้ะ
ทองพอคุณฝูงนะครับพอบานเท่านี้เนาะ ครับ ตัวดีนะครับ เชื่องบ่ใหญ่
เชื่องอยู่จ้ะ
อืม เขาเพิ่นเปิดสวยเนาะนะครับหน้าตาเพิ่น เบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่งเออเบิ่งพาวเพิ่น นะครับ ถือว่าสวยเลยนะครับผมนี่ ก็เลยอยากได้นะครับเอาไปเป็น แม่บอกนะครับประจำคอกประจำฟาร์มนะครับเพิ่นก็ยาว ยาวดีอยู่นะครับนี่ อืมนะครับนี่เพิ่งถ่ายเบิ่งยังกัน พี่เขียวลองลองจูงยางเลยพี่ลองจูงยางมันครับจูงยางบ่เออนะครับจูงให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่นะครับผม แม่กำไรนะครับ ร้อยสามสิบเก้า โอเคนะครับผมท่าเดินท่าย่างได้อยู่ นะครับประกันเลยเนาะขาบ่ทกบ่ถอนเนาะพี่เนาะ
บ่จ้ะ
โอเคนะครับขาไม่ถกไม่ถอนนะครับผม นี่นะครับแม่กำไลทอง เจ็ดเดือนนะครับ ทองพอคุ้มฟุ้งนะครับ วันนี้ครับแม่กำไลทองเจ็ดเดือนนี้พี่เขียวเปิดไปอะไรนะพี่
เปิดไว้แสนสามจ้ะ
หนึ่งแสนสามหมื่นเนาะ
จ้ะ
นะครับผม ตัวรองในคือเก่า
ตอนห้องไหนคือเก้า
ตัวรองในคือเก่านะครับ โอ้ หางมันยาวเลยนะครับ นมนะครับ นมสีชมพูนะครับแข้งขาดี โอเคนะครับพี่เขียวเปิดไปหนึ่งแสนสามหมื่นนะครับผมเป็นแม่กำไลนะครับตัวที่สองนะครับผม โอเคนะครับเพื่อสนอกสนใจตัวใดก็ ลองโทรสอบถามพี่เขียวเบิ่งพี่เขียวตัวต่อไปครับพี่เขียวเป็นตัวที่สามเนาะครับเนาะ
จ้ะ
ตัวสุดท้ายแล้วนะครับเป็น สาวน้อยสาวสวยนะครับ น้องตั้งชื่อป่ะครับพี่เขียว
เขาดินจ้ะ
แม่ น้องเขาดินเนาะ
เขาดินแม่น
ตัวเป็นน้องเขาดินนะครับอายุเพิ่นจักปีจักเดือนไหนพี่
สองปีกว่าจ้ะ
สองปีเท่าไรแปดเก้าเดือนได้ปะ
แปดเดือนได้จ้ะ
สองปีแปดเดือนนะครับพี่น้อง
อย่าอย่าลูก
ความสูงตอนนี้จะได้พี่
ประมาณร้อยสี่สิบ
หกได้ปะ
หก
ที่วัดเมื่อกี้เลย
ร้อยสี่สิบหกนี่ละจ้ะ
ครับร้อยสี่สิบหกเนาะ เอาร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับผมร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับเป็น
ประกันต่ำไว้
แม่พันธุ์พี่น้องสาวสวยนะครับสองปีแปดเดือน นะครับตอนนี้ใส่ผู้ใดไปครับพี่
อันเจ้าลำโขงจ้ะ
เจ้าลำโขงเนาะ
จ้ะ
ที่ค่าตัวไปเจ็ดล้านเมื่อกี้เนาะของเพิ่นขายไปนะครับ
จ้ะ
ของอ่าพี่เสียต่ำนะครับผมอยู่หนองคายนะครับเจ้าซื้อเก่ากับเจ้าลำโขงเนาะ
จ้ะ
มีใบมีดอดไปเยอะ
มีจ้ะ
ตอนนี้เป็นในพันรอบไปเยอะ
ผ่านไปรอบนึงแล้วจ้ะ
รอบหนึงแล้วเนาะ
จ้ะ
ผ่านไปรอบหนึงแล้ว นะครับ ใบยังก็ครบเนาะเก็บไป
ครบจ้ะ
อืมนะครับพี่น้อง เป็น แม่พันธุ์นะครับเป็นสาวท้องแรกนะครับผมนี่ นะครับแต่ยังบ่ท้องนะพี่น้องพันรอบไปซื้อนะครับนี่นะครับผ่านหนึ่งรอบนะครับของเจ้าลำโขงนี่ พี่น้องเบิ่งหน้าขอกหน้าเขาเพิ่นครับนี่ หัวใหญ่นะครับหัวโหนกดี นะครับเขาก็สิเป็น นะครับเขาหักลงข้างหนึงนะครับนี่ เบิ่งหน้าเบิ่งตาเพิ่นพี่น้องนี่นะครับ เสื้อไซส์เรากว่าไปนี่พ่อหูบ่
ก็ เพิ่นเพิ่นเว้ามาของเบิ่มแม่จ้ะ
เพิ่นเพิ่นว่าจังไดเจ้าของเก่า อืมว่าเป็นลูกเบิ่มติ
อืมแต่ว่าเราก็บ่มีหลักฐานจ้ะ
แต่ห้องบ่มีใบมีหยังเนาะอืมนะครับพี่น้องแต่ว่าหน้าตาเพิ่นหัวใหญ่นะครับพี่น้องนี่หัวใหญ่กะโหลกใหญ่ นะครับนี่
มีชื่อลูก
อืมงามงามงามนะครับเป็น สาวน้อยนะครับเพิ่งสองปีแปดเดือนนะครับนี่ อายุเพิ่นนะครับเพิ่งเออบักพร้าวเลยพี่น้องนี่ นะครับเออบักพร้าวใหญ่เลยนะครับเป็นรังผึ้งสวยนะครับนี่เล็บแข้งเล็บขานี่ใหญ่เลยนะครับขาเพิ่นพุ่น ต้นโตนะครับขวนเกี่ยวมานะครับเงานะครับผมไทยสวยนะครับนี่ โอ้นะครับเป็นสาวน้อยสาวสวยอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็ คุณนะเบิ่งโค่นหางเพิ่นนะครับ เบิ่งไทยเบิ่งหยังเพิ่นพี่น้องนะครับนี่
อยู่ซื่อลูก อยู่ซื่อ
ร้องปีแปดนะครับอุ้ยสวรรค์เพิ่น นะครับอายุยังหน่อยๆอยู่นะครับร้อยสี่สิบหาบวกแล้วนะครับนี่เบิ่งไทยเพิ่นพี่น้องนี่ นะครับนี่ ไทยเพิ่น นมนะครับนม บ่มีรอยดูดนะครับผมหัวนมสีชมพู นะครับแข้งขา นี่นะครับนี่หัวนมนะครับ สดๆเลยนะครับ เพิ่งผ่านรอบเจ้าลำโขงไป นะครับแค่หลอกแค่หลังนี่ห่วย ปวดนะครับ ไงนะครับ หูไง โตเพิ่นนะครับ น้อง เขาดินเนาะ
จ้าเขาดิน
เขาดินนะครับ โอ้นะครับสวรรค์เพิ่นแห้งนะครับพี่น้อง นะครับงามๆเลยนะครับ บัดนี้ เจ้าแม่ไอ้น้องเขาดินเนาะ
จ้า
ผ่านรอบลำโขงมีใบมีหลอด
จ้า
พี่เขียวสิว่าวอะไรได้พี่
เปิดไว้เจ็ดสิบห้าจ้า
เจ็ดสิบห้า กันป่วยหมด <laughs> เจ้าของมันบ่อยากปวดได้พี่น้องนะครับผมก็ บังคับให้พี่เอมันเปิดได้เปิดราคานะครับให้พี่น้องได้นะครับถือแพงกะมาเบิ่งหน้าคอกหน้าฟาร์มกันนะครับผมพี่เขียววันนี้น้องคอนพี่กัดที่ตั้งคอเขาหน่อยครับบ้านหยัง
อันบ้านดอนขี้เหล็กจ้า
ครับผม
ตำบลนาคำ
ครับ
อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีจ้า
ครับผมวันนี้น้องคอเบอร์โทรอีกรอบเลยพี่
ศูนย์เก้าแปดจ้า
ครับผม
สามเก้าสาม
ครับผม
สี่ห้าสามแปดจ้า
สี่ห้าสามแปดเนาะกับพี่เขียวนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะพี่
จ้า
เอฟ ซี นะครับรับชมคลิปจนจบนะครับขอให้ นะครับมักตัวใดก็ลองโทรสอบถามพี่เขียวเบิ้ง
ยากกวนอยู่ซื่อๆ
นะครับ มีอยู่สามแม่นะครับผมประกันทองทุกตัวนะครับแต่ว่าสาวน้อยนี่เพิ่งผ่านรอบพี่น้องเด้อนี่
มานี่ลูก
นะครับสาวน้อยสาวสวยตัวนี้นะครับ เพิ่นก็ว่าเป็นลูกเบิ่มพันล้านนะครับแต่ว่าเฮาบ่มีใบมีหยัง นะครับก็มาเบิ่งหน้าคอกหน้าฟาร์มกันเอา นะครับผู้ใดสนใจตัวใดก็ได้ก็
มาลูกมา
มาครับไปมาหาแวะนะครับอยู่บ้านดอนขี้เหล็กนะครับ ตำบลนาคำนะครับอำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรนะครับ วันนี้พี่เขียวก็มีอยู่สามตัวนะครับเปิดให้พี่น้องได้รับชม นะครับผู้ใดสนอกสนใจได้ครับเด้อนะครับโทรโทรเบิ่งนะครับหรือว่าอยากจะเปิดคลิปเปิดราคา นะครับก็โทรสอบถามบ่าวตั้มได้ศูนย์หกห้านะครับสามศูนย์สี่เก้าแปดศูนย์เก้านะครับผมไปทุกจังหวัดครับพี่น้องนะครับว่าจะโทรหา นะครับไปมาหาแวะกันนะครับมากินน้ำเย็นก่อน
อยู่ซื่อลูกอยู่ซื่อ
นะครับวันนี้บ่าวตั้มก็ขอขอบคุณนะครับเด้อที่รับชมคลิปจนจบ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับพบกันคลิปหน้าวันนี้ผมกับพี่เขียวลาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ